A-Block G005 มินิมอลสไตล์เพิ่มเสน่ห์ให้ทุกพื้นที่ค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้นะคะ เรามาดู A-Block G005 กันค่ะ บล็อกช่องลมสุดชิคที่จะเปลี่ยนบ้านคุณให้เก๋แบบมินิมอลค่ะ ดูสิคะ ดีไซน์เรียบง่ายแต่ทรงพลังค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมขนาด 19คูณ19 เซน หนา 9 เซน สวยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ G005 นี่เป็นส่วนหนึ่งของ Geometry Series จาก A-Block นะคะ ที่เน้นความเรียบง่าย แต่สร้างผลกระทบทางสายตาได้อย่างน่าทึ่งค่ะ เมื่อก่อไปแล้วนะคะ ก่อเรียงกันนะคะ ก็ระหว่างรอยต่อของแต่ละก้อนนะคะ ก็จะมีเกิดเป็นลวดลายดาวนะคะ เพิ่มขึ้นมาสร้างเสน่ห์เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นผนังร้านกาแฟ ฉากกั้นห้อง หรือแม้แต่รั้วบ้านนะคะ ที่เจ๋งสุดๆนะคะ นอกจากความสวยแล้วนะคะ ยังช่วยให้ถ่ายเทอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ แสงธรรมชาติส่องผ่านได้อย่างสวยๆเลยค่ะ สนใจบล็อกช่องลมลวดลายสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องที่ A-Block เท่านั้นนะคะ